สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ยี่พ่อแม่ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมครับมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับวันนี้ มาดูสภาพทางครับ หลังจากฝนตกพายุถล่มเมื่อกี้ครับพี่น้องเรียบร้อยเลย ดูครับ โอ้มอไซค์มากว่าจะได้ไหม ขึ้นนี่กว่าจะไหวครับ ผมจะขึ้นไปคืนได้ไหมนี่ <laughs> ดูสภาพรถครับ <laughs> ล้อหน้าไม่หมุนแล้ว โอ้ดูไหม ดู เรียบร้อยเลย โอ้ เดี๋ยวพามาดูจานชูครับหลังจากฝนตกรถดำวิ่งไม่ได้จานชู ขุด อะไรเนาะนี่ เดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้ยตรองคำ ใครยืนเท้าเอวอยู่ตรงนี้ อู้จะนับ สวัสดีครับเสียนนท์
ครับผมสวัสดีครับ
ได้กี่เที่ยวนี้
29 เที่ยว
29โอ้อีกเที่ยวเดียว30ฝนถล่มก่อน
อีกเที่ยวเดียวขึ้นไม่ได้แน่นอน
<laughs> เอามาวิ่งอีกไปฝนหยุดแล้ว
เออ
<laughs>
อยาก
โอ้เสียนนท์
ทำงานวันละ2 ชั่วโมง
โอ้ยาบ ฮอนี่อยู่ได้เตรสติดเลย
ที่รองระบายตึก
อ๋อตึกเลยเนาะ
นั่นแหละ บวมน้ำ
อ๋อ อันนี้เจ้าของที่ป่ะ
นั่นคนอันตรงนี้นั่น
โอ้ ตอนนี้ก็ดินหมดครับ ดินตรงนี้หมดแล้วยังไม่พอเลยนะ เหลืออีก กี่เที่ยวนะ อันนี้ขุดทำอะไรอาจารย์
ระบายน้ำ
เอาระบายน้ำนี่ออกบ่ อ๋อเวลาน้ำมาใช่ไหม
น้ำมาก็
อ๋อ
มันจะพังไปนี่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ โอ้เสียนนท์ไฟเตอร์ลุยเองเลยพี่น้อง อาจารย์ชูมาพักก่อนครับ <laughs> อ๋อก็คือเวลาน้ำมาใช่ไหม ก็ เขาจะทำงานตรงนี้เนาะ แล้วให้น้ำมันมานี่ครับนี่ ให้น้ำมันวิ่งมาออก ไปอ้อมไปฝั่งนี้ครับ โอ้เจ๋วเลย อ๋ออันนี้ซูนอุ้มบ่
จ้า
อ๋อ
เกเธอแบบฝายน้ำล้น
สายน้ำล้นเลย
อันนี้ป้าเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ครับที่เอาน้ำ
ฝายน้ำล้นไหม
ออก
คุณข้ามาปานไกลที่ดู กัดบาท
บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง <laughs>
ว่าอะไรไปนอนแน่ จะโป๊ก
ติดบงเนาะทำได้มันอยู่ใกล้
นี่ได้ไปนะครับปนัด คือหมอตอนนั้น
นี่ดาวโมนิกที่นรุงแล้วเนี่ย
มองดูข้าง
บาทจ้ะเราไม่เจอดะมอดะไว้จะปืน จะปืน
โอ้ ลึกอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวจะขุดร่องน้ำนี่เสร็จครับขุดร่องน้ำนี่อ้อมไปหา คลองฝั่งนู้นครับ เพื่อจะให้ น้ำจะเปิดน้ำนี้ออกมาครับ โอ้เสียนนท์ขับเป็นทุกอย่างเลยไหม แมคโครก็ขับได้ครับรถดำก็ได้ รถ ไถก็ได้โอ้ แน่นอนนะ
បានទៅដល់ឡងអូបានទៅយាយទៅឲ្យធ្វើផ្លូវដល់ទៅអត់ទេធ្វើផ្លូវដល់ចឹង តែធ្វើទៀនណាកងជួច្រើន តែមកដារតែគេ
โอ้ฝั่งนั้นเขาสูบสระครับพี่น้อง สูบน้ำออกนี่แหละ จานชูจะไปลงจับปลาแล้ว เมื่อวานหาดโอ้เมื่อวานวานตรงไหนปลา ในสระนี่นะ
โอ้ยเขาบอกว่าหวานเลยหวานเลยเสร็จโจร
ในสระ <laughs> ไหนตรงไหน
โอ้ต้องพัก
อ๋อตรงบอลติดนั่นนะ
ครับ
อ๋อ คิดว่าแต่วานบอลนี่ <laughs> ได้กี่ตัว
ฮะ
ตัวเดียว
ได้3 ตัว
ยะสนำเตอ นี่ขุดไอ้ตัวนี้เสร็จก็เปิดน้ำลงมาเลยบ่ แล้วเอาดินตรงไหนไปใส่ตรงนั้น
นี่
อ๋อ เอาขยายมาอีก
ไม่ ได้โยพอดีแล้วมั้ง
เหลืออีกนิดเดียวครับ โอ้ถ้าฝนไม่ตกก่อนอีก สูสีนะวันนี้
ขอครับ
เดี๋ยวไปดู ตาสูบน้ำอยู่ฝั่งโน้นครับ แห้งยัง ไปตามไปดู <laughs> หากับข้าวเย็นครับพี่น้อง โอ้รถเลิงวิ่งจากบ้านนี้ พ่อจีโมนะเตะเลย จะขึ้นไปคืนได้ไงนี่
ไหน
<laughs> รถมอเตอร์ไซค์นะ มันลื่นแล้ว โอ
ได้
้ ยับ โอ้
นอน
ไม่แห้งหรอกวันนี้
ยืดยาว ทอทมนี่มันขาเฮ้ย
ทอตุ้ยเนาะ
พอนังคาคิดเบิดประเกะ
<laughs>
จำบานซี่
โอ้รายแต่
โอ้
โอ้ เอาทำไมอะไรมันควันอะไรมันออกกัน ควันอะไรหม้อน้ำบ่
พัง
จะพัง <laughs> โอ้ สุดยอดเลย <laughs>
กี่โมงแล้ว
4 โมงแล้วโอ้5 โมงแล้ว
จริงเหรอ
จริง ไหนเรามองไม่เห็นนี่ โอ้4 โมง 4 โมง
10 โมงเป๊ะ
4 โมง 8 นาที เอา4 โมงแล้วพี่น้อง เอาแล้วน้ำนี่ก็ต้องสูบออกป่ะนี่ เปิดออกป่ะ นี่ครับพื้นที่ที่จะสร้าง ฝายน้ำล้น ตรงนี้ก็คือบล็อกน้ำครับ ที่ เทอยู่ก็เป็นบล็อกน้ำครับนี่ เพื่อให้น้ำมาจากคลองนี้ครับแล้วก็ ให้มันไปฝั่งโน้นครับที่กำลังขุดอยู่ก็คือทางน้ำออกครับให้มันอ้อมไปฝั่งโน้นครับ อ้อมไปโน้นครับขุดอ้อมไปโน้นแหละให้ไปลง นั่นฝั่งคลองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำงานครับ ที่จะก่อสร้างครับ
โอ้
<laughs> ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็บายบายครับพี่น้อง